สวัสดีค่ะ ย่าศรีสวัสดีทุกท่านนะคะ พอดีวันนี้เข้ามาเยี่ยมคุณยายที่โรงพยาบาลนะคะ ซื้อแพมเพิร์สแล้วก็ซื้อของฝากคุณพยาบาลด้วยค่ะ ตอนนี้กำลังรออ่าคุณพยาบาลโทรลงมา เพราะว่าอยากขึ้นไปเยี่ยมคุณแม่ แต่ว่าโรงพยาบาลไม่มีโครงการให้คนที่อ่า ขึ้นไปเยี่ยมได้ เพราะว่าไม่ได้นอนเฝ้าทั้งวันทั้งคืนเนาะค่ะ ก็เลยรออยู่ค่ะ ตอนนี้คือรอ พรุ่งนี้ก็จะได้ผ่าผ่าขาค่ะ คือคงหมอจะเอาเหล็กออกก็เลย ตอนนี้ก็งดข้าวงดน้ำของคุณยาย ค่ะ คือก็ป้องกันเนาะป้องกันโควิด อ่า ด้วยภารกิจของ ของย่าศรีก็มีหลานต้องส่งไปโรงเรียน แล้วก็ อ่าตอนนี้เปิดร้าน ก็เลยมาเฝ้าคุณแม่ไม่ได้ เฝ้าไข้ไม่ได้ ก็ นะ ก็คุณหมอก็บอกว่าไม่เป็นไร คุณพยาบาลก็บอกว่าไม่เป็นไร อ่าถ้ามาเฝ้าไข้ไม่ได้ทั้งวันทั้งคืน อ่า ก็จะเฝ้าเองอย่างนี้ค่ะ ก็ ก็ดีก็ดีค่ะ คุณพยาบาลก็พูดดีเนาะ ก็ดูแลคุณคุณยายดี แต่คุณยายก็ อายุเยอะเนาะค่ะ ก็ประมาณว่าดื้อหน่อย <laughs> ดื้อหน่อยนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังแรงใจให้ย่าศรีนะคะ อ่า ที่ มัน ก็เป็นชีวิตของย่าศรีเนาะ มีกินมั่ง มีไป ไปสวนหรือไปอะไร อยู่โรงพยาบาลมันก็แบบไม่ปลอดเมื่อกี้ก็มีมีคนคนไข้ติดโควิดเข้ามา เออ มัน มันเป็นอะไรเนาะ มันเป็นโรคที่เราต้องป้องกัน ก็ สู้ๆค่ะ สู้ๆ เพราะว่าในช่วงแบบนี้เนาะ ยาอ่า อ่า การเจ็บป่วยมันก็เป็นธรรมดานะคะ อ่า ก็สู้อดทนไป เพราะว่าก็อยากมาเฝ้าแม่เหมือนกัน แต่ว่าด้วยภารกิจมันหลายอย่างเนาะ เราก็ติดหลายๆอย่างก็มา อ่า เฝ้าคุณแม่ไม่ได้ค่ะ ก็คุณพยาบาลก็ บอกว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเนาะ ก็ก็ดีใจอยู่ค่ะ ก็โทรถามข่าวอะเนาะ แล้วก็อะไรหมดก็เข้ามาซื้อให้คุณแม่ค่ะ เข้ามาซื้อให้คุณแม่ คุณพยาบาลก็จะโทรบอก พรุ่งนี้ก็จะได้ผ่าแล้วค่ะ ผ่าขาเนาะ ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่ให้กำลังแรงใจนะคะ ในคอมเมนต์ แล้วก็ติดตาม ติดตามมานะคะ ก็ขอบคุณอย่างมาก ร้อนมากค่ะ ตอนนี้ร้อนมาก และโรงพยาบาล ก็ เงียบนะคะ ไม่วุ่นวายเหมือนแต่ก่อน <laughs> เพราะก็เพราะโควิดเนาะ ก็เพราะโควิดก็เลยก็เลยเงียบหน่อย ไม่เป็นไร เออก็ดีก็ดีเนาะ ระบบเป็นการป้องกันเนาะ เป็นการป้องกันไว้ ใน ในช่วงโควิดโรคภัยระบาด ทุกท่านก็ดูแลรักษาสุขภาพกันนะคะ ตอนนี้ก็รอรอคุณพยาบาลโทรลงมาบอกว่าจะให้ขึ้นไปข้างบนไหม ไปเยี่ยมคุณคุณ คุณยายไหม เยี่ยมคุณแม่ไหมนะคะ ก็รออยู่ค่ะ ตอนนี้ก็รอค่ะ ก็สู้กันไปนะคะ ทุกๆท่านเนาะอ่า เกิดแก่เจ็บตายมันเป็นธรรมดาเนาะ ถ้าเราเข้าใจ อ่า ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ ก็อยู่กันไปนะ มันเป็น มันเป็นวัฏจักร เป็น เป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาติเนาะ เป็นสัจธรรมค่ะ ก็ดูแลกันไป แล้วก็ อ่า เดี๋ยวนี้มันก็ลำบาก เพราะว่าโรคภัยมันเข้ามาเยอะ อย่างเช่นโรคโควิดมันระบาด มันก็เป็นโรคที่ต้องป้องกัน ต้องควบคุมไว้นะคะ แต่ก่อนก็ ก็คือใครมาเฝ้ามาเยี่ยมมาอะไรก็สบาย ก็คือจะมาเฝ้าตอนไหนก็ได้คุณมาตอนไหนก็ได้เนาะ เพราะว่ายังไม่มีโรคโควิดเข้ามา แต่พอโรคโควิดเข้ามามันก็ลำบากนะคะ ลำบากเหมือนกันค่ะ เพราะว่าถ้าถ้าลูกถ้าลูกหลานหรือใครมาเฝ้าไม่ได้อย่างนี้ ก็คือมีมีภารกิจหรือว่าติดธุระหรือว่าติดติดอะไรหลายๆอย่างนะ ความพร้อมไม่พร้อมเนาะ อ่า คุณหมอก็จะไม่ให้มาค่ะ ไม่ให้มา ก็คือมาได้ก็คือแค่ฝาก ฝากแล้วก็โทรถาม โทรถามข่าวถามอาการนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณมากๆทุกกำลังแรงใจ ย่าศรีก็ทำดีที่สุดของย่าศรีนะคะ เพราะว่า อ่า คนเราเนาะ อ่ะ มันก็รู้แค่แค่เราในในการเป็นอยู่หรือความเป็นอยู่ค่ะ ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่ให้กำลังแรงใจนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากสำหรับวันนี้ อ่า ก็รอเยี่ยมคุณแม่นะคะ ก็สวัสดีทุกท่านและขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจแรงใจให้ย่าศรีอย่าเฝ้าทิมกันเด้อฮักนิดหน่อยแต่ให้ฮักนานๆเนาะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ย่าด้วยนะคะ ในช่องย่าศรีกินแซ่บ YouTube เนาะสวัสดีนะคะ